ครับกลับมาดูกันในเรื่องของเหตุการณ์นะครับชายคลุ้มคลั่งเห็นว่ามีทั้งการทำร้ายร่างกายแล้วก็มีการจุดไฟเผาบ้านด้วยเดี๋ยวเราจะไปร่วมพูดคุยกับคุณศิริรัตน์นะครับผู้เห็นเหตุการณ์ตอนนี้คุณศิริรัตน์อยู่ในสายกับเราแล้วสวัสดีครับคุณศิริรัตน์ครับ
ค่ะ
ครับคุณศิริรัตน์ครับเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นให้ฟังหน่อยครับ
อ๋อ เมื่อเช้าค่ะ เมื่อเช้าตอน6:30เขาออกมาจากบ้านเขา แล้วเขาก็เอาพระพุทธรูปมาขึ้นเหนือหัวเขาแล้วก็นอนอยู่กลางถนนหลวง นอนอยู่กลางถนนหลวงแล้วก็หัวเราะ หัวเราะ แล้วเขาก็เอาพระพุทธรูปเขาอะเดินเข้าไปในบ้าน เดินเข้าไปในบ้านน่ะแล้วก็ได้ยินเสียงเขาข้างอะค่ะข้างยาอยู่ในบ้าน ได้ยินเสียงข้างยาอยู่ในบ้านหนูก็เลยโทรศัพท์ไปที่สถานีบางเสาธงบางเสาธงบอกว่า ไม่สามารถจับได้ เพราะว่าไม่ได้เห็นเหตุการณ์ บางเสาธงบอกไม่สามารถจับได้เพราะไม่ได้เห็นเหตุการณ์ นี่หนูก็แล้วนี้หนูก็โทรไปอีกรอบนึงสาย191ให้191ประสานงานไป เพราะว่ามีคนข้างยาอยู่นั้น191ก็เลยประสานงานไปก็มีตำรวจทั้งหมด4นาย ขับเข้ามาในซอยอะค่ะ
ครับ
ขับเข้ามาในซอยบ้าน แล้วตำรวจก็เข้าไปดู สืบอะค่ะพอเข้าไปคุยกับเขาได้สักพักหนึ่งตำรวจก็ออกมาบอกว่าเขาไม่ใช่คนบ้าแต่ว่าแม่เขาบอกว่าลูกบ้าแต่ตำรวจสืบบอกว่าไม่บ้าแล้วหนูก็เลยถามว่าแล้วจะทำยังไง เราก็ค้าขายไม่ได้เพราะเขาข้างยาอยู่หน้าร้านก๋วยเตี๋ยวกับร้านกาแฟบ้านหนูอะ แล้วแต่หนูอะตอนนั้นอะหนูยังไม่รู้หรอกว่า เขาฆ่าแม่เขาแล้วพี่เข้าใจป่ะ
ครับ
ไม่มีใครสามารถรู้ตำรวจก็ยังไม่รู้ตอนเช้า6 โมงว่าเขาฆ่าแม่เขา เขาฆ่าแม่เขาแล้วตอนนี้เขาข้างอีกพี่เขาตีแล้วเขาก็เผาเพราะหนูไม่เห็นฟันไฟขึ้นบน
ครับ
ไม่เห็นฟันไฟขึ้นหนูก็ถามว่าเฮ้ยฟันไฟอะไร อ๋อมันบ้านพี่สาวหนูนี่พวกหนูก็วิ่งเข้าไปในซอย เขาเผาบ้านเขาแล้วก็ลากเหมือนน้ำนองว่า พอพี่ชายหนูเข้าไปอ่ะไปเห็นเขากำลังลากแม่เขาเข้าไปในบ้าน แม่เขาก็ลากเข้าไปในบ้านแล้วเขาก็พี่ชายหนูเห็นนะแล้วเขาก็เอามีดสับแม่เขาแต่ตอนนั้นน่ะหนูไม่ได้แบบหนูเข้าไปแล้วพี่ชายวิ่งออกมาเร็วเร็วมันเอามีดไล่ฟันเราหนูก็วิ่งออกมาที่ถนนใหญ่ก่อนเพื่อตั้งหลักกับพี่ เพราะคนข้างยา
ครับ
หนูก็วิ่งออกมาหน้าร้านก๋วยเตี๋ยวพี่ชาย แล้วก็โทร ดับเพลิงก็มาแต่ตำรวจบางเสาธงไม่มานะพี่ เขาบอกว่าเขาไม่มีสิทธิ์ที่จะจับคนคลั่งยาเขาพูดกับหนูคำนี้ แล้วหนูก็มานั่งปรึกษากันว่าจะทำยังไงดีกฎหมายข้อไหน แล้วพอดีหนูก็เลย รถดับเพลิงมานะคะพอรถดับเพลิงมาถึงพวกดับเพลิงก็เอาน้ำวิ่งเข้าไปฉีดเขาอะพี่ พอไปฉีดเขาเขากำลังให้นี่อยู่พอดีเลย เขากำลังแล่ศพแม่เขาอยู่ในบ้าน ดับเพลิงมันก็รีบพอมันเห็นดับเพลิงก็รีบเอามีดไล่ฟันดับเพลิงดับเพลิงก็มาขอมีดที่หนูเพื่อจะไปช่วยสู้เขาอะ ดับเพลิงก็เอาน้ำฉีดมันเขาก็ไม่สะทกสะท้านแม่เขาก็หั่นศพแม่เขาให้เห็นนะพี่
ครับ
น่ะ ตอนแรกเขาอะเขาพูดกับคนแถวนี้เลยเขาจะฆ่าหนู กับพี่ชายเขาจะฆ่าคนทีละศพทีละศพ เขาพูดน่ะเขาจะฆ่าทีละศพทีละศพให้มันตายอย่างเงี้ย
ครับ
เนี่ยสาเหตุฮะ
เท่ากับว่าคุณศรีรัตน์เองก็รู้จักกับผู้เสียชีวิตใช่ไหมฮะ
หนูเป็นน้องสาวของนางสุรางรัตน์จ้อยเจือคนตาย
เป็นน้องสาวเลยนะครับ
เป็นน้องสาวค่ะเป็นลูกคนสุดท้องของครอบครัว
เอ๊ะแล้วทางผู้ก่อเหตุเนี่ย มีพฤติกรรมเป็นยังไงฮะก่อนหน้านี้ก่อนจะก่อเหตุนะครับ
เขาออกจากคุกมา เขาคดีเขาอ่ะคือเสพยาอยู่แล้วแล้วเขาโดนจับไป แล้วเขาออกมาจากคุกแล้วเขาไม่ยอมหยุดยาพี่เขาเสพทุกวันทุกวัน เขาเสพทุกวันอ่ะแบบคลั่งยาตามถนนเลยนะพี่ตำรวจก็ไม่สามารถจับเขาได้ เขาคลั่งยาแล้วก็ตอนแล้วที่หนูได้ทราบมาเขาเข้าไปซื้อยาไม่รู้ยายี่ห้ออะไรมันแรงไงไม่รู้อ่ะ เมื่อคืนน่ะเขาเสพยากับพรรคพวกใช่ปะพอเสพยากับพรรคพวก แล้วเขาก็เรียกเพื่อนเขาเข้าไปแต่อีกคนเนี่ยคงจะรู้แล้วว่า คนที่ฆ่าแม่เขาอ่ะคงจะฆ่าแม่เขาแต่เพื่อนเขาไม่ยอมเข้าไปไงพอรู้เพื่อนเขาหนีเลย หนีไปคนหนึ่งเพื่อนเขาอ่ะ
ครับเท่ากับว่าผู้ก่อเหตุกับผู้เสียชีวิตนี่อยู่กันสองคนนะครับบ้านนี้
ใช่ค่ะ แม่ลูกอยู่คู่กัน เพราะว่าแม่เขาเป็นคนดีนะพี่ ขายของขายเราเงินมาให้ลูกแล้วลูกจะเตะเขาทุกวัน ลูกจะตบจะเตะเขาทุกวันเลยพี่ พอพวกหนูเข้าไปห้ามมันก็จะเอามีดไล่ฟันพวกหนูนะ พอลูกเขาเสพยาไงแต่เขาก็รักลูกเขาจนกระทั่งเมื่อคืนเนี่ยตอนหนูกลับมาประมาณทุ่มหนึ่งหนูยังเห็นคนตายอยู่เลยนะ
ครับ
เห็นคนตายอยู่ข้างถนนอยู่เลยแล้วพอมาแป๊บเดียว เมื่อคืนตอน 3:30 หนูได้ยินแล้วล่ะอุ้ยทำไมหมามันเห่าจังเลยอ่ะ อ๋อหนูไม่รู้หรอกว่าเขาวิสามัญแม่เขาตั้งแต่เมื่อคืนแล้วพี่ แล้วเพราะว่าเห็นเขาเข้าไปดูกันอะเลือดไม่มีเลยพี่เลือดกลางหมดเลยเมื่อเช้าไม่มีเลือดเลยเขาไม่ได้หั่นศพแม่เขาตอนเช้านะ แสดงว่าเขาเข้าฆ่าแม่เขาตอน5 ทุ่มหรือ6 ทุ่มที่คนเข้าไปดูกันน่ะที่เขาจะสูตรกันน่ะ
ครับแล้วตอนทุ่มหนึ่งที่บอกว่าคุณศิริรัตน์บอกเห็นผู้เสียชีวิตนั่งอยู่ข้างถนนเนี่ยคือนั่งปกติเป็นชีวิตประจำวันเขาใช่ไหมฮะ
แล้วเขา เพราะว่า คนตายเนี่ยเขาจะเก็บของเก่าอะ เก็บของเก่าแล้วมีรถอยู่คันหนึ่ง เขาจะมีรถอยู่คันหนึ่งเขาก็เดินตามถนนเก็บของเนี่ยตอนทุ่มหนึ่งหนูเห็นเขา
อ๋อครับ
หนูเห็นแล้วหนูก็เข้าบ้านแล้วเช้ามาเพื่อนหนูที่ขายกาแฟเนี่ยเขาก็โทรมาบอกหนูว่าให้หนูออกมาที่หน้าร้าน เพราะว่า คนที่ฆ่าแม่เขาอ่ะมันนอนอยู่ที่ถนนหลวงอ่ะคนเขาขับรถไปทำงานไม่ได้ พอหนูออกมาหนูก็ไม่เห็นเขาใช่ไหมพี่ แต่เขาไปข้างในบ้านหนูได้ยินเขาข้างในบ้านเขาตีบ้านเขาพังหมดเลย
ครับ
แล้วไปแป๊บเดียวเขาเผาบ้านเขาเมื่อเช้านี้เองค่ะพี่
ครับแล้วพอเจ้าที่เข้ามาเป็นยังไงบ้างฮะตอนเข้าที่ดำเนินการ
เดี๋ยวตอนที่ตำรวจมา4 คนตอนเช้าก่อนใช่ไหมคะพี่
หมายถึงว่าล่าสุดนะครับควบคุมเหตุได้ยังไงกันฮะ
อ๋อ ควบคุมเหตุอะพี่ ตำรวจก็เข้าไปมันเอามีดไล่ฟันตำรวจไล่แทงตำรวจ
ครับ
ทุกคนตำรวจทุกคนเขาก็เตรียมอาวุธใช่ป่ะพี่พอเตรียมอาวุธมันไม่ยอมตำรวจเลยมันจะฟันตำรวจอย่างเดียว มันแล้วมันก็วิ่งมันวิ่งไปที่หน้าเนี่ย หน้าวัดใหม่เทพพลตรงตีนสะพานอ่ะพี่
ครับ
แล้วพระเขาก็บอกว่าให้มอบตัวเสีย มันไม่มอบมันก็จะเอามีดมาวิ่งแทงตำรวจอ่ะตำรวจก็เลยวิสามัญเลยพี่ป้องกันตัวเองทุกคนหนีกันหมดเลยอ่ะ ถ้าตำรวจเขาไม่ป้องกันตัวเขาก็ตายไงพี่ เพราะมันไม่ยอมแล้ว
ครับ
เอามีดไล่ฟันตำรวจอย่างเดียวเลยตำรวจคนนั้นเขาก็วิ่งหนีเช่าวิ่งหนีพร้อมปืนอ่ะพี่ตอนแรกเขาไม่อยากทำหรอกมันก็จะวิ่งมาไล่ฟันเขาตลอดเวลาเลยอ่ะตำรวจกระเจิงหมดเลย
ครับก็ถือว่าเป็นการเข้าไประงับเหตุนะครับ
น่ะ
ซึ่ง
ใช่ค่ะ
ทางตำรวจเองมีการสอบปากคำเรายังไงบ้างฮะมีการสอบปากคำไหม
อ๋อตอนนี้เหรอเขาเอาศพไปแล้ว
หมายความว่ามีการพูดคุยกับคุณศรีรัตน์ไหมครับทางตำรวจ
ไม่มีนะ เขามากันเต็มเลย
ครับแล้วก็นำร่างผู้เสียชีวิตไปใช่ไหมฮะ
ใช่เอาหมอมาค่ะเขาเรียกอะไรนะชันสูตรอะปอเต็กตึงอะไรอะพี่
ครับ แล้วหลังจากนี้ทางญาติเองจะดำเนินการยังไงต่อครับคุณศรีรัตน์
เพราะว่าลูกเขานั่งตอนที่ลูกเขากำลังทำเรื่องอยู่ค่ะพี่
ครับ
เพราะว่าหนูเป็นแค่น้องไงเพราะว่าเขาต้องทำศพแม่เขากับน้องชายเขาที่ตายอะค่ะ
ครับ
ลูกชายเขามี2 คน
แปลว่าเหตุการณ์อย่างนี้ดูแล้วน่าจะเกิดจากเรื่องของพิษจาก ยาเสพติดใช่ไหมฮะ
ยาเสพติด ใช่ค่ะยาเสพติด
ครับมีการฝากทิ้งท้ายไว้ไหมครับสำหรับในเรื่องของการเตือนภัยเกี่ยวกับยาเสพติดนะครับคุณศิริรัตน์
หนูอ่ะหนูอยากถามอย่างไงอะพี่แบบว่าพอเราแจ้งความไปแล้วอะตำรวจเขาบอกว่าเขาไม่สามารถจับได้
ครับ
อยากให้แบบกฎหมายเข้มข้นหน่อยอะพี่ ตำรวจบอกว่าไม่สามารถจับได้เพราะตำรวจไม่เห็น พอไปกี่รอบกี่รอบตำรวจก็ไม่รับฟังเราแถมไล่เราออกมาอีกอะพี่
ครับ
แล้วพอไล่เราเสร็จเราจะพึ่งใครหนูก็เลยพึ่ง191ให้ประสานตำรวจบางเสาธงหน่อยสิ พอโทรไปเขาก็ไม่ได้รับผิดชอบเขาบอกไม่ใช่หน้าที่ของเขา
ครับ โอเลยครับอันนั้นก็เป็นขั้นตอนการดำเนินการของเจ้าหน้าที่นะครับแต่ว่าหลักๆเองเราเห็นเรื่องของภัยจากยาเสพติดที่เกิดขึ้นแล้วนะครับมีแต่ความสูญเสียเนอะคุณศิริรัตน์
และหนูถาม ใช่ ใช่ ใช่
ครับก็ต้องขอบคุณนะครับที่มาร่วมพูดคุยผ่านทางรายการด้วยนะครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะขอบคุณค่ะ
ยังไงแสดงความเสียใจกับครอบครัวด้วยนะครับคุณศิริรัตน์
ค่ะค่ะพี่ค่ะ
ครับเป็นกำลังใจให้ด้วยครับขอบคุณครับ
ค่ะค่ะค่ะ
ครับอันนี้นะครับก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นชายคลุ้มคลั่งนะครับจากข้อมูลเลยก็ มีการเสพยากันตลอดหลังจากที่ออกจากคุกนะครับตามที่คุณศิริรัตน์เนี่ย เล่าให้ฟังผ่านทางรายการนะครับออกจากคุกมาแล้วก็มีการเสพยาสุดท้ายก็นำไปสู่เรื่องของการคลุ้มคลั่งแล้วก็มีการทำร้ายคนในครอบครัว จนถึงขนาดเสียชีวิตกันเลยนะครับแล้วก็มีเจ้าที่มาดำเนินการจัดการกับเหตุการณ์ครั้งนี้นะฮะก็นำมาฝากย้ำเตือนกันในรายการนะครับเกี่ยวกับเรื่องของยาเสพติดยังไงผู้ปกครองเองดูแลบุตรหลานด้วยนะครับอย่าให้ไปยุ่งเกี่ยวหรือว่าไปมั่วสุมกันบางทีเรื่องแบบนี้นะครับมันมีแต่ความเสียหายและมีความเดือดร้อนก็ฝากทิ้งท้ายไว้กับรายการร่วมด้วยช่วยกันในวันนี้นะครับ ดูจากเวลาแล้วผมสืบพงษ์ยังประสิทธิ์ต้องลาไปก่อนนะครับกลับมาพบกับรายการได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้เวลาเดิมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ